ฝันที่เป็นจริงกับผู้หญิงคนนี้
ได้ของมาแล้ว ยังไงเดี๋ยวเรามารอแกะดูกันนะ ว่าของข้างในเป็นยังไงบ้าง แกะเลยนะ ของตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช้ในขั้นตอนการล้างหน้าครั้งแรกที่เขาบอกว่าดีอ่ะ ในการขั้นตอนแรกของการล้างหน้าคือตัวนี้เลย
แต่ก็ลองดูค่ะ
ใบหน้าจะสะอาดมาก ล้ำลึกอ่ะ สะอาดแบบเรียบเนียนอ่ะ สิ่งสกปรกที่อุดตันจะหายหมดเลยตัวเนี้ย
ด้วยความเชื่อล้วนๆแล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องนี้มา
แล้ว เราเพิ่งได้ของมาวันนี้แต่เราต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะ ตัวเนี้ยเราชาร์จแบตก่อนแล้วเราก็ค่อยใช้ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อนเนาะ ได้มาแล้ววันนี้แต่เราชาร์จแบตก่อนเนาะ โอเคนะ โอเคลูมิสปานะจ๊ะ
และสองปีผ่านไปค่ะ ได้แต่งงาน และนี่คือล่าสุด มีแต่คนชมว่าผิวดีมากค่ะ ผิวดำ ผิวไม่เกลี้ยง แต่ตอนนี้ขาว ธรรมชาติ ผิวดูสุขภาพดีมาก มีแต่คนชมตลอดเลย ช่างแต่งหน้าก็บอกว่าผิวหน้าดีมาก แต่งหน้าง่าย เครื่องสำอางติดดีมากค่ะ ด้วยลูมิสปา จี เอส สปา แล้วก็กินถั่งเช่านะคะ